สวัสดีครับ อี พี นี้เราจะมาเล่นปีศาจร้าย Devine Warrior ครับ อธิบาย skill คร่าวๆครับ ตัวนี้มี base stat ค่อนข้างโอเค แล้วก็ passive คือเพิ่ม damage ที่จะทำร้ายคนตอนที่ชนะแพ้กันนะครับ บวกสอง แล้วก็จะโดนโดน damage บวกหนึ่ง ก็เป็นดาบสองคมครับ ช่วยเร่งเกมให้ไวขึ้น ตอนนี้แบน เอช พี Heal Freeze Wound ครับ ก็สายตีก็เล่นได้ครับ ไม่มีน้ำแข็งไหม อาจจะอาจจะมีหลบแต่ว่าไม่มีน้ำแข็งครับ เล่นสายตีกันได้ครับ ก็ตอนแรกว่าจะเลือกมาเล่นสายตีครับ แล้วว่า item ที่เหมาะกับ Devine Warrior คือพวกหอกเพิ่ม damage ทำอ่า damage ตอนจบอะไรเงี้ยครับ damage ที่ทำทำลายร่างกายตอนสุดท้ายครับ กับดาบดำที่บวกสาม damage ทำมันช่วยทำไมถึงดีเพราะว่า ulti เขาครับจะแรงตาม damage ตรงนั้นนะครับ ในส่วนนั้น damage ที่ทำได้ตอนจบ ตอนนี้มีสาย Attack ค่อนข้างเยอะหรือเปล่าครับ มีมีวูฟวูฟวูฟส่วนใหญ่ก็เล่น Attack กับ ulti นะ แล้วก็มีแอคมีสไนครับสองคนนี้ ulti ไอสาย Attack อยู่แล้วครับ ก็หยิบคิมาก่อนครับ ซึ่ง Wolf Rider ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ที่เขาเล่นกันก็เป็นพวกแบบเน้นเน้นไปที่พวกสายต้นเกมอะไรเงี้ยครับ สาย Attack สาย Wound สายพิษอะไรเงี้ยที่มันแบบจบต้นเกมได้ไวๆ เพราะว่าเขาต้องการชนะต้นเกมเยอะๆเพื่อให้ได้ค่า ulti แรงๆครับ ตอนนี้ damage ของเราคือสี่ครับ ทุกคนสตาร์ทที่หนึ่งแล้วก็ passive ของ ดี วาย คือบวกสองเป็นสามแล้วก็หอกที่บวกอีกหนึ่งครับ หอกที่หยิบมาก็คือถ้าชนะได้จะได้เงินตามค่า damage ที่เรามีครับ ก็คือสี่สิบซึ่งถ้าเห็นจากปกคลิปก็คือผมเปลี่ยนใจครับ ผมตอนแรกผมจะเลือกเล่นเป็น Attack Key นี่เหมือนกันนี่แหละ แต่ว่าดูแล้วน่าจะเสียเปรียบครับ ไม่อยากไปแย่ง skill กันเยอะด้วย ผมก็เลยโยกไปเป็นสาย ulti คิแทนครับ ตอนนี้ก็เก็บดอกเบี้ยก่อน เก็บเงินไว้ห้าร้อยครับ เก็บดอกเบี้ยห้าสิบ อย่างที่ประเมินไว้ตอนแรกครับ นี่สามคนนี้เป็นสาย Attack แน่นอนครับ ถ้าเราไปแย่งกับเขาอะ skill เราจะไม่ค่อยมี แล้วเราเป็นตัวตัวซิ่งอะถ้าเราไม่ไม่หยิบพวก item ที่มันมาเลือก skill ได้ไวๆอะอย่างบางอย่างเมื่อกี้มีคนหยิบสมุดมาให้ขึ้นบานเป็นหนึ่งดาวอะไรเงี้ยทำให้เขาเจอ skill rare ได้ก่อนเราอะไรเงี้ย ถ้าเราตามเขาไม่ทันเราก็จะแบบเสียเปรียบนะจำเป็นต้องโยกโยกสายครับ ถ้าเราซิ่งไม่พอ ซึ่งอย่างที่บอกครับว่าตัว Devine Warrior อะ จริงๆอะมันเหมาะกับสาย ulti ที่สุดแล้วเพราะว่า passive กับ ulti มันอะมัน มันเอื้อให้มาทาง ulti มากกว่าครับ แต่ว่ามันก็เล่นยากนิดนึง แล้วผมเจอสาย Attack เยอะครับ ผมซื้อ Attack Mid เลย สายพิษเราจะไม่เล่นนะครับ เราจะไปเล่นที่ ulti คิพอผมคิดว่าผมจะโยกมาสาย ulti แล้วอะเป้าหมายก็คือ ขอให้ได้ skill ulti ทองกับ คีเวทอะไรเงี้ย คีเวทขั้นสามที่ต้องการนะ คีเลตคีเวทอะไรเงี้ย ให้ ulti ติดคี อ๋อมาเจอกับไซเลนการ์ดครับ ตัวนี้เป็นสายโล่เลด ตานี้สายสายเลดอาจจะไม่คุ้มมากครับ เพราะว่าสถานะมีแค่พิษอันเดียวครับ ถ้ามีพวกวูนพวกน้ำแข็งด้วย พวกสายเลดมันจะสายเลดสถานะจะได้เปรียบ ตานี้ทุกคนกลัวครับ กลัวโดน กลัวโดน Devine Warrior ตอดเลือดครับ ก็เลยหยิบจรวดมากันเต็มเลยครับ แล้วผมเลือกเป็น Persistent Venom ครับ มาช่วยเร่ง damage ต้นเกมนิดนึงครับ เพราะว่า damage เรายังน้อยนะ แต่ว่าเราชนะมาค่อนข้างบ่อยครับ ได้เงินค่อนข้างเยอะเลย ไม่กี่ตาก็ร้อยห้าสิบละ แล้วไซเลนการ์ดครับโยกไปสายหลบ เพราะว่าคิดว่าทุกคนน่าจะเล่นสาย attack กันเยอะครับ ไม่น่าจะมีคนเล่นพิษ เขาก็เลยเล่นหลบไปโอ้โห ได้เมมครับ เกือบแพ้ครับ เจอ sniper ครับ ยิงแรงจัด ตอนนี้ได้เงินทีละเจ็ดสิบแล้วครับ ค่อนข้างเยอะแล้วนะ ถ้าได้ทีละเจ็ดสิบเนี่ยสำหรับของชิ้นแรก และชิ้นที่สองครับ ยังไม่มีที่ถูกใจครับ เลยเสียทารอตเพิ่มไปอีกหนึ่งครับ ก็ยังไม่มีที่ถูกใจอยู่ดีครับ ชิ้นที่สองนี่ Winter Blaze ก็น่าสนใจครับ แต่ว่าผมเลือกเป็น Contact ครับ ใครจะซื้อสาย Attack นี่ต้องเสียตงให้ผมหน่อยนะ โอ้โหโห เงินเด้ง เอาสไปซ์มาช่วยกันให้ผมนิดนึงครับ แล้วก็ไปที่คี ulti ของเราครับ ซื้อ base rate ครับ เพื่อให้ rate ติด ไวขึ้นครับ เผื่อเรามีแบบ rate ulti เต็มๆอะไรเงี้ย ถ้าได้ได้ใช้ขึ้นมามันก็รี ulti ไวขึ้น เดี๋ยวเราทำสไปซ์ให้มันตัวใหญ่ก่อนนะ ไม่งั้น ulti คอน control จะไม่ได้ใช้นะ ถ้าสไปซ์มันตัวเล็กอะ เอาแล้วเงิน โอ้ เสียดายครับ ซื้ออีกชิ้นไม่ทันครับ แต่น่าจะชนะหรือเปล่า โอ้ แอคคนนี้ skill แบบซิ่งจัดเลยอะ ต้องยอมเลยครับ เขาหยิบเงินอนาคตมาสาม turn ก็คือเงินเขานำเราไปสาม turn เลยครับ ตานี้ ต้องยอมครับ เขาไม่อยากเสียเลือดแปดครับ อ๋อ ทุกคนมาพร้อมเจ็บเลยครับ มีทั้งจรวดทั้ง เกาะแพ้ได้เงินครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมรวยนี่ พวกคุณซื้อ attack กันเยอะอะ ชาร์จ ulti ครับ แล้ว magic คีอัน อันแรกมาแล้วครับ สายพิษมีไม่เยอะก็เลยไม่ ไม่ได้ซื้อต้านพิษมาครับ อันนี้เลือกเป็น ulti สไปซ์ครับ เอาเพื่อ ได้ ulti ขึ้นมาครับ อ่า แล้ว magic คีครับ ผมยอมเสียดอกเบี้ยครับ เพื่อ magic คีสองดาวครับ แล้วมีเงินพอครับ โอ้โห แล้ว magic คีมาอีกครับ crit rate เรายังน้อยนะ แต่ว่า magic คีค่อนข้างเยอะเลย เดี๋ยวเราค่อยไปเพิ่มค่า crit rate จาก fury คีเอา ไอ้พวก base base คีนี่น่าจะไม่ทันคนอื่นเขาครับ คนอื่นเขาน่าจะซื้อไปหมดละ เจอกับสายโล่ครับ น่าจะเป็นโล่กึ่งพิษหรือเปล่า damage พิษค่อนข้างเยอะเลย น่าจะอาจจะเป็น อ่า skill โล่พิษนะเนาะ ก็ยังอยู่ในสายโล่อยู่ที่ว่าได้แถมแจกพิษนิดหน่อยเท่านั้นเอง เกือบแพ้ครับ เกือบแพ้ damage เรายังไม่ค่อยแรงมาก แล้วโดนแอคตัดกำลังไป refresh หา ulti กับคีกันต่อครับ แล้วตรงสายที่สุดครับ ulti คีมา แล้วเดี๋ยวจะเลือก War Time Rampage ครับ เพราะว่าใน ในบิวสุดท้ายของเราคือเราต้องการ ulti สีทองก็คือต้องปา มาถึงก็ปาเลยอะไรเงี้ย ถ้าเกิดมี War Time Rampage ก็มีเพิ่มขีให้ให้ได้สูง ชาร์จ damage นี่เรา ไม่คุ้มนะ เราทำ damage ไม่ได้ถี่ขนาด เจอกับ Hidden Blade สายหลบครับ เขาบิวมาตามสูตรเลยนะ แบบแพ้ แพ้ได้เงิน แพ้ยืนยื้อๆอะไรเงี้ย เพื่อเก็บค่าดอท แต่ว่าเราเดี๋ยวเรามีสตันนะ เขาน่าจะสู้เราไม่ได้อยู่แล้ว อันนี้ผมบอกชาร์จ damage ไม่ค่อยคุ้มครับ แต่ผมหยิบมาเพื่อผมอยากได้เลเวล แล้วซื้อไวเลยครับ นี่เราได้ stun มาแล้วด้วย โอ้โห มาไวเลยครับ วนกลับมาเจอคนแรกของเราครับ คนนี้เป็นสายโล่ครับ สายโล่ที่ยังไม่มี Shield Smash นี่ยังค่อนข้าง ค่อนข้างอ่อนเลยแหละ ผมว่านะ ถ้าเล่น เล่น Royal Knight แล้วไม่มี Shield Smash เนี่ย damage มัน มัน drop อะ drop หนักเลยอะ แล้วเลือก Energy Ultimate ครับ อ่า คีบูทมาแล้วครับ ยัง ยังเหลือให้เราซื้อบ้าง เราเป็นชาร์จคีครับ ได้ ได้ skill ของคีแล้วก็ ulti ตอนนี้ที่ผมบิวมาคือผมไม่ได้กะว่าจบ นัดแรกแล้วอะไรเงี้ย กะว่าขอจบสักสองนัดอะไรเงี้ย สองนัดจบ ulti สองที แล้วเจอกับ Wolf Rider สาย ulti ครับ เขาจะเข้า loop ได้หรือไม่ครับ เราไม่มีต้าน ulti ด้วย อือหือ แล้วเราหลุดจาก loop ของเขามาได้แป๊บหนึ่งครับ ได้ ได้ปล่อย ulti ไป แสดง ulti เขายังไม่สุดไง ถ้าสุดแล้วเราจะหลุดออกมาไม่ได้ละ เดี๋ยวผมต้องไปบิว เอ่อ ต้าน ulti ด้วย ไม่งั้นเราอาจจะติด loop ครับ ชิ้นที่สามของผม อืม หรืออาจจะต้องเสียทารอนเพิ่มอีกสักหนึ่งหรือเปล่า ผมไม่ค่อยอยากได้ refresh แล้วอะ แล้วก็ skill ไม่คุ้มนะ ดาวยังน้อยอะ มงกุฎไม่น่าคุ้ม อ่า แล้วผมเลือกเป็น จริงๆ ขวด skill แรกก็ดีนะ แต่ผมเลือก play safe ครับ เป็น Healing Gem ครับ เพราะว่าเลือดผมยังลดอยู่ แล้วก็เป็น ulti คิครับ จริงๆ โล่แตกนี่เป็นตัวเลือกที่ดีนะ เพราะว่ามีคนเล่นสายโล่สองคน เผื่อเดี๋ยว ulti เราปาไม่เข้า แล้ว Healing Gem ของเรายัง ยังไม่ได้ใช้นะครับ ต้อง refresh เพิ่มนะครับ ตอนนี้ผมลังเลระหว่างจะใช้ refresh หรือจะเอา Fully Attack เพื่อขึ้นหนึ่งดาวสอง skill อ่า แล้วเลือกเป็นหนึ่งดาวสอง skill ครับ ไม่เป็นไรครับ แค่เลือดยังพอมีอยู่ เดี๋ยวต้านหลบนี่ผมอาจจะไม่ซื้อเลยนะ เพราะว่าผมมั่นใจว่าผม stun ไหวครับ แล้วคนนี้สาย rate ขึ้นค่อนข้างสูงครับ damage หลักน่าจะอยู่ที่ Fully Release กับ skill พิษที่สร้างได้ครับ ซึ่งยังยังไม่แรงมาก เพราะว่า rate เขายังไม่มี skill ทองอ่ะ ค่า rate ที่เขาทำได้มาเลยยังน้อยอยู่ ของเราก็ตามแผนครับ ไม่มี heal ไม่มี เอช พี ตานี้ เราต้องแทงสองทีครับ เลือกเป็นต้านคีครับ เพราะว่าทุกคนนี่น่าจะมีคีกันอยู่แล้วครับ แล้วก็เป็น uplifting ครับ ตอนที่ซื้อคือคิดว่าจะเอามาตีเร็วๆครับ charge attack อะไรเงี้ย ให้มันช่วยเร่ง ช่วยเร่งคีช่วยเร่งตัวอันตัว ulti ครับ ให้มันมาไวขึ้น Attack มิเรายังขั้นหนึ่งครับ สาย Attack เขาเริ่มเดือดแล้ว โห แล้วแอคมี skill ทองแล้วด้วย กันในนี่โอตีอย่างแรงครับ ตีเจ็บๆเลย ต้อง ulti ต้องปิดเขาได้ครับ โอเคครับ ไม่ติดคีแต่ว่าค่อนข้างแรง ดีที่เรามี spike เยอะไม่งั้นเราอาจจะเจ็บหนัก ชาร์จคีเราห้าดาวครับ เริ่มเห็นผลแล้ว เริ่มเร่ง ulti มาได้ไวขึ้นครับ อาศัยตีไวกับ อ่า ไอ skill คีรองเท้าเนี่ย ช่วยกันทำ damage ให้มันติดคีครับ แล้วไปสาย ulti ต่อครับ ต้องการให้ ulti สามดาวเพื่อมีโอกาสเจอ แล้วเหมือนผมจะกึ่งกึ่งไปไปกึ่งหลบครับ เพราะว่า อ่า skill ulti มาครับ เพราะว่าสาย attack เยอะแล้วผมไม่มี attack mid อ่ะ ผมก็ไม่มีอะไรไปไปกันเขาได้ไง ผมก็เลยว่าจะไปสาย rate หลบอะไรเงี้ย อย่างน้อยสถานะ rate ผมก็มีค่าหลบเยอะอะไรเงี้ย เดี๋ยวรอบต่อไปจะซื้อ stun ulti ครับ เพื่อให้ได้ ulti สามดาว แล้วก็หวังว่าครับ skill ทองจะมาไวๆนะ โอ้แล้วเนี่ย แอคเขา skill ทองครับ อื้อหือเรียบร้อยครับ damage ยังไปไม่ถึงตัวเขาเลย เราจบก่อนซะแล้ว เนี่ยซิ่งจัดนะ ถ้าเจอ ถ้าเจอสายซิ่งแบบเนี้ย เราไปแย่ง skill กับเขาอะ เจ๊งแน่นอนครับ ดีไม่ดีแตกแปดเลยอะ ถ้าเราไปแย่งกับเขาไม่ทัน แต่ตอนนี้สาย ulti มีแค่ Wolf Rider ครับที่แย่งกับเราสองคน ก็เลยไม่ค่อยเจ๊งมากเท่าไหร่ แล้วดีวาย อ่าไซลินการ์ดครับแพ้ไปแล้วครับ เกิดไม่ทัน อ่าแล้ว โอ้โห ulti มาไวครับ skill ทองมาไวจัด อย่างที่บอกว่าตอนนี้ผมไม่ค่อยกลัวหลบนะครับ ผมมีอันมี stun ผมก็เลยซื้อพวก Vanguard Attack มาช่วยทำทำ damage เพื่อเพิ่มค่าคี ถ้ามันติดคีผมก็จะมีโอกาสได้ regen ulti ไวขึ้น แล้วเหยื่อและรายแรกของเราครับ โต๊ะกลมที่มี ulti ทองนะ แล้ว ulti เราค่อนข้างถี่แล้วนะ จากสารพัด ulti ที่เรา gen ขึ้นมาครับ เรียบร้อยครับปาไปสี่ที ทะลุ Final Defense ไปเลยโล่ยังแตกไม่ครบเลยนะ Vanguard ช่วยติดคีมาสองทีครับ แล้วก็ Attack Mid ไปที่ Ultimate Control ครับเพื่อเพิ่ม damage ให้ ulti ของเรา เพราะว่าตอนนี้เรา sprite เราก็มีอ้วนนิดนึงแหละ Ultimate Control ต่อครับ เดี๋ยวจะไปซื้อ Fury Dot ครับ ไว้ไว้หลบสาย Attack สักหน่อย ตอนนี้ได้แต่หวังให้ Wolf Rider รีบๆแพ้ไปครับ เราจะได้ skill กลับเข้ามาใน pool Charge Attack ขั้นสี่ครับ ขออีกหนึ่งเท่านั้นครับ แล้วก็เดี๋ยวหา Uplifting Uplifting กับ Charge Attack ครับ ช่วยกัน เนี่ยแล้วติดติด stun ไป เขาสะท้อนมาครับ แต่ไม่ได้สะท้อนนะ หอกเราเร็วพอดีอ่ะ หอกเราเร็วมันมันไปถึงตอนเขาติด stun พอดี ทำให้เขาหลบอันหอกเราไม่ได้ ถ้า stun ขั้นหนึ่งอาจจะไม่ถึง อาจจะหลบ อาจจะพอแบบหลบได้อยู่อะไรเงี้ย โอ้ชาร์จคีเราทำงานค่อนข้างดีครับขั้นห้า ต้องการหาพวกทำ damage เพิ่มครับ เลือกเป็น Fully Release ครับ ไม่รู้ว่าจะได้ใช้หรือเปล่านะ ซื้อต้านหลบมาเล็กน้อยครับ ไม่รู้ซื้อมาทำไม แล้วตอนนี้ไม่มีฮิวครับ สามารถใช้ Holy Explosion ได้ครับ เดี๋ยวผมจะเก็บเงินไว้ซื้อ Holy Explosion ไม่ refresh เพื่อเอาฮิว ตอนนี้ผมยังกลัวสาย Attack ครับ โดนแอคตบมารัวๆ ก็ต้องหาสู้กับแอคให้ได้ครับ ถ้าไม่หลบก็ต้อง Attack Mid ครับ แล้วเจอกับ Wolf Rider ครับ เราจะเราจะส่งเขากลับไป เอา skill มาคืน pool ได้หรือไม่ครับ โอ้ติด loop ครับ ติด loop แล้วเราติด loop โอ้โหโอ้โห เราทำอะไรไม่ได้แล้วครับ เรียบร้อย ฝากครับ ฝากคนอื่นเก็บให้ด้วยนะครับ ผมไม่มีต้าน ulti เลย อ่าแล้วได้ Holy Explosion ครับ ก็ขอเป็นชุดแรกแบบเจ็บๆก่อนเลยแล้วกันครับ แล้ว stun ขั้นสามครับ รับรองว่าหลบไม่ได้แน่นอน โอ้เมื่อกี้ spike ulti นี่น่าน่าสนใจนะทำไมไม่ซื้อ น่าจะแบบเบอร์เบอร์แล้วครับ เริ่มเบอร์ครับ โดนตบแล้วเบอร์ ตอนนี้ที่เราแพ้มีสองคนครับ แอคกับ Wolf Rider ต้องหาต้าน ulti กับต้านสาย attack ครับ แล้วก็ทำ ulti กับคีให้ครบสี่ดาวด้วยนะ จะได้แรงๆ อืม นี่ไงติดคีไปหนึ่งทีครับ ล้มเลยครับ ยังไม่ติดสถานะ fury ด้วยซ้ำครับ Refresh เลยครับ เอาลดต้านโล่ครับ แล้วได้ Ultimate Control ขั้นห้าละ ไป Persistent Explosion ครับ ไปใส่ ulti กันต่อแล้วเดี๋ยวจะซื้อ War Time Rampage ครับกะว่าสตาร์ทมานี่อีกแน่น ๆ เลย ถ้าเราถ้าเราทนเขาไม่ไหวเราก็ต้องจบเขาให้ได้ในนัดเดียวครับ ท่าน ulti ขั้นสี่กับคีขั้นสี่นี่อาจจะทำได้ครับ อย่างที่บอกว่ามันติดคีขึ้นมา skill อะไรก็เอาไม่อยู่ครับ นี่เรียบร้อยเราชนะแล้วครับ ได้ Holy Explosion มาลดเลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ulti ไปครับ ถึงจะแรงไม่สุดแต่ก็ได้อยู่ครับ skill อื่นตามไปทันอยู่ แอกเลือดเหลือแค่สองครับ ซิ่งซิ่งเกินครับ ไม่มีฮิวเลยครับ แล้วผมเป็น Persistent Person ขั้นห้าครับ เพราะว่าผมทำคีกับหลบค่อนข้างสูง แล้วก็โลแตกครับ ไม่ให้กันเลยทั้งสิ้นครับ ไม่ให้ทุกคนมากัน skill ของเราได้ครับ อ่า แล้วมีเงิน มีเงินจากสาย Attack ที่ส่งมาให้พอดีครับ ได้ refresh เพื่อเพิ่มเลือดอีกสองครับ ตอนนี้ต้องการคีกับ ulti อีกอย่างละสี่ครับ เพื่อทำให้ combo เราไปสุดครับ อื้อหือ เรียบร้อยครับ damage ยังมาไม่ค่อยถึงเราเลยครับ เราจบได้ก่อน อ่า แล้วเรียบร้อยครับ sniper ครับ ฮิวไม่ทันครับ โอ้โห ขนาดเขาเป็นยื้อแบบฮิวสาม skill เลยนะ แล้วเลือกเป็น Repel Spike ครับ เพื่อไม่ให้ใครมากันเราได้ครับ ตอนนี้ เอาให้แบบ หนีหอกที่ทิ่มแทงของเราไม่ได้เลย แล้วเลือกเป็นคีสไปค์ครับ แล้ว Wolf Rider ยังอยู่ครับ เลยต้องซื้อ Energy Cost อ่า แล้ว refresh หนึ่งทีได้เลือด แล้วก็มี Uplifting ไหมซื้อต่อพอดีเลย ถ้า Uplifting กลับเข้า pool มาแล้ว คิดว่าน่าจะกลับนะ เพราะว่าสไนแพ้ไปแล้วอะน่าจะกลับเข้า pool มาบ้างแล้ว ถ้าเราซื้อนี้ไปปุ๊บ อาจจะได้เจออีกขั้นหนึ่ง ได้ขั้นสามก็ตีเร็วๆครับ นี่ไม่ต้องกลัวโดนหลบเลย ติดขีไปสองพัน อ่า แล้วเรียบร้อยครับ Hidden Blade แพ้ไปแล้วครับ เลือกเป็นไม่ไม่เอา Uplifting ครับ เพราะว่าเหลือ Wolf Rider อยู่ครับ ต้องรีบไปหาต้าน ulti แล้วก็หยิบ skill คีมาเมื่อกี้เพื่อมันสองพอดีไง ต้องการให้ขึ้นสี่ดาว ulti ครับ ulti หลบ เพราะว่าเราจะไปกึ่งหลบด้วยครับ ไปกดชาร์จ damage ทำไม ทำไมไม่ซื้อ Energy Cost อ๋อ อีกสอง มันได้สองดาวขึ้นสี่ดาวพอดีครับ หวังว่าครับ ตอนนี้คือผมหวังว่านัดเดียวจบ ถ้านัดเดียวไม่จบเราอาจติด loop แต่ถ้านัดเดียวมันยังเกือบคางเหลืองเราก็อาจจะทำ skill พวก auto skill ไปทำ damage เขาได้อยู่นะ รอดูว่าตัวปลอมเราชนะเขาได้ไหมครับ โอ้โห แล้วคนนี้โดนไปคีห้าพันแปดร้อยสิบเอ็ดครับ อ่า เรียบร้อยครับ ตัวปลอมเราก็เก็บเขาได้เหมือนกันครับ ไม่ทันได้ดูเลย ก็มาดู skill นะครับ มีคีคีครบเลยครับ แล้วก็ ulti ครับ ulti ก็เกือบ เกือบดีครับ เกือบดี แต่ว่าที่หลักๆสำหรับนัดแรกก็ครบอยู่ครับ